เราก็จะไปเกือไก่กันนะครับท่านผู้ชม วันนี้เราก็จะไปเกือไก่นะ ไก่ก็อยู่ทางหน้านี่มานำแล้วนะ เดินทางออกจากเฮือนเฮาแล้วก็ไปเกือไก่นะ ไปคอกไก่เนี่ย กล้องอาจจะสั่นนิดหน่อยนะ รกรังมาก เราก็เดินทางออกมาเนี่ย ไปที่คอกไก่เราเลย เพื่อไปเกือไก่เกือเป็ดนะท่านผู้ชม ท่านผู้เบิ่งนะ เนี่ยไก่เป็ดเรา เราก็ทำการเอิ้นไก่เอิ้นเป็ดนะ กุ๊ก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  เนี่ย วิธีการเอิ้นไก่เอิ้นเป็ดของเฮานะ เนี่ยก็คือเป็ดไก่เรานะ มีอะไร ต้นมะพร้าว แล้วก็เนี่ยรกไก่ ไปเกือไก่น้อยกัน เอาเข้ามาเผื่ออยู่ เพื่อเกือไก่น้อย เราก็เปิดช่องขึ้น อาจจะรกรุงรังนิดนึงนะ เข้าไปดิ มันออกมาเฮ็ดอีหยังมัน เข้าไปดิ ไก่แม่มันออกมานะ ไก่แม่มันออกมา ออกมาตายอีหยังนะ มีน้ำก็ต้องไปถก เป็ดไก่เยอะมาก เกือวันหนึ่งก็ประมาณคุหนึ่งนะทุกคนเด้อ ประมาณคุหนึ่งเด้อทุกคน ทุกคน ไก่เป็ดหลายมาก แต่แม่มัน เกือไก่น้อยเกือเป็ดนะ ก็เยอะอยู่เด้อทุกคน แต่มาไม่หมดนะ เนี่ยนะทุกคน เกือไก่เกือเป็ด มีอะไร อันนั้นก็สุมแย้นะ ต้นอะไร เขียบฝรั่ง ที่ลาวเรียกมะเขียบฝรั่งนะ เป็นหมากอยู่เด้อ โอ้ น้ำล้นอ่างแล้ว เดี๋ยวทุกคนปิดก่อน ปิดน้ำก่อน น้ำจะล้น ออกก่อน น้ำก็ล้นอ่าง เป็ดไก่ก็เยอะ เยอะแยะเต็มไปหมด ทุกคน ก็มีต้นบักอาซีดานะ ที่ไทยเรียกอะไรวะ จะเรียกฝรั่ง ที่ไทยจำได้แล้ว อันนี้ต้นฝรั่ง ต้นมะพร้าว อยู่ที่นา บ้านเราต้นมะพร้าวเยอะ เยอะสุดเลย เกือไก่เกือเป็ดไปนะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะ กดติดตามกดกระดิ่งติ๊งติ๊งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ